ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ และติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา พช.สมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ มีการปรับเปลี่ยนออกไปในช่วงวันที่ 1 กันยายน พัฒนากรเก่าทั้งหมดมีการโยกย้ายตามคำร้องขอนะคะ ตามคำร้องขอ เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นพัฒนากรใหม่ทั้งหมด ในปีงบประมาณ 65 เลยค่ะ
โทรหาว่าเฮ้ยนี่ผ่านมาสมุทรปราการเดี๋ยวขอไปแปลงนี้หน่อยไปเยี่ยมเฉยๆเยี่ยมชาวบ้านผมเคยไปก็มอเตอร์โทรบอกแล้ว
ได้ ได้
นะ
ไม่รู้แต่เขามีประโยชน์มั้งเขาถึงได้ขอขุด
ท่าน
มันเป็นก็เอาจริงคางก็เป็นไม้เหมือนสมุนไพรไม้โบราณนั่นแหละแต่ว่า
ไปดูดินกันหน่อยไหมคะเผื่อได้นั่น
ใช่
ที่มันรกมันขึ้นรก
ค่ะไปดูดินว่า
ตามบ้าน
นายกิจจาทองแดงผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยนางสาวสุการดาแสงวงศ์พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการ และทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางบ่อ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม กิจกรรมการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา พช.สมุทรปราการ ณ แปลงนางเปรมวดีบุญมี
ครับหมอเหรอ
อาจารย์ตั้มมาดูไม่รู้กี่รอบไม่ของสมุทรปราการไม่สามารถทำได้อาจารย์ตั้มรับรู้หมด
เหรอ ก็มาเองใช่ไหม
มาเองน่าจะตี 5
มาค่ะ มาอยู่ที่นี่ตี 5ไล่ดูกันนะ
ไล่ไปหมดทั้งบางพลีบางอะไรเนี่ย ตรงเนี้ย2 เมตรต้อง2 เมตรและความกว้าง3เนี่ยลึกลงไป 2 เมตร
เนี่ยกว้าง 3
แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าดินพอขึ้นไปแล้วดิน
ฐานสอง
ค่ะ
มันสไลด์ลงอะครับเพราะว่าพอลึกมาก
ค่ะแต่ว่าแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเจอที่เหลวทางนู้นน่ะนะคะ
ก่อนแล้วเดี๋ยว
อาจจะต้องขุดไปพับไป ตากเหมือนตาก
พอเฉลี่ยแล้วประมาณนี้เสร็จ
น่าจะ
เอาไป2 อาทิตย์แล้วกันแล้วเดี๋ยวให้
เหลือแปด แปดแปลงนี่ตอนนี้ขุดแล้วนี่เพิ่งเริ่มขุดแปลงนี้เป็นแปลงแรกใช่ไหม
ผู้ตรวจมา
แปลงที่ 5
ไม่ตอนนี้กำลังขุด
อ๋อหลายแปลงแล้วแปดแปลง
แค่
เสร็จไปแล้ว3
นี่
แปลง
ก็คือบอก
สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเป็นผู้นำตัวอย่างของ จังหวัดสมุทรปราการนะครับอำเภอบางบ่อ นะครับแล้วก็ในพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ใช้พื้นที่เพื่อเป็นโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ตามโครงการโคกหนองนาของเราด้วยนะครับ ซึ่ง ใช้งบประมาณนะครับปี 2564 นะครับ เจ้าของแปลงนะฮะท่านอาจารย์เปรมนะครับชาวหมู่ 3 ตำบลคลองนิยมยาตานะครับบางบ่อของเรานะครับ ซึ่งจากการได้ข้อมูลเนี่ยทราบว่าที่นี่นั้นนะครับได้ มีปัญหาในเรื่องของการ ภัยน้ำท่วมนะฮะดินนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเมื่อสามารถที่จะใช้นะครับรถลงปรับพื้นที่ได้ก็ขณะนี้เจ้าของแปลงพร้อมกับทางภาคการอำเภอและก็ภาคการจังหวัดนะครับ ก็ได้ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนนะสู่เป็นรูปแบบ แล้วก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของโครงการโคกหนองนานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของเราจะเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้ในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วก็จะเชิญพวกเราทุกคนได้มาเอามื้อสามัคคีที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ได้ พยายามขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมนะครับขอบคุณมากครับ